ลูกชายอ่ะ ไม่มาเหรอ เมานิดเดียวเอง
พี่เบ้า
พี่ตุน
โอ้ดม
ทำไมไม่เจอเนี่ย
พี่เบ้า คนไหนอ่ะ พี่เบ้า นครนะ พี่เบ้า
แรงใต้ แรงใต้
เออ นี่ นี่นี่นี่จิ๊บจิ๊บแรงเชียงใหม่เชียงใหม่ เชียงใหม่
คนเมือง
สุดยอดคนเมืองเจ้า
นี่ อ่า
อันนี้ไปอยู่ไปอยู่ปีหนึ่งไปอยู่ปีหนึ่ง
นี่คุยกับน้องคุยกับลูกสาวหน่อยเชียงใหม่
สวัสดีครับพี่
นี่มอเชียงใหม่
มาเชียงใหม่ปีหนึ่ง
เยี่ยปีอะไร
รุ่นน้องรุ่นน้อง
เนี่ยเว้นใครสรุป
กันเมืองได้นะ
อ่าเดี๋ยวไป
ตอนนี้ซิ่วไปอยู่
อ่า
จบหรือยัง
กี้ลืมถาม
ครับ
ได้ปีหนึ่ง
พี่เบ้าโชคดีมีชัยพี่เบ้า
ก็น่ารักเลยสุดยอดนะ
นั่นเอง น้อง
น่ารักน่ารักสุดยอด
รับน้องยังรับน้องยัง
ความประทับใจวันนี้เป็น
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ได้ไหมคะ
ได้ครับผมสุดยอดเลยวันนี้นะครับมาเจอเพื่อนๆสอบสวนสี่แปด น่ารักทุกคน จากเชียงใหม่
เขาไม่พูดว่านะคะ
เอา
ฮะ
เนาะนี่รุ่น
น่าฮักแต่แต่เลย
รุ่นน้องรุ่นน้อง
รุ่นน้องรุ่นน้อง
นี่รุ่นพี่
รุ่นพี่แต่ซิ่วไปก่อนซิ่วไปมอเกษตรสุดยอด
มอเชียงใหม่ กลับมาเออใช่
ดูเว้นนะแว่นสายตาเขาด้วย
อ่าเดี๋ยว ใช่ใช่
ไม่นอนใช่ไหมกลับใช่ไหม
กลับกลับดีกว่า โชคดีมีชัยนะ
ใกล้ๆนี่เองใกล้ใกล้ๆนี่เอง
ครับ สวัสดีเฮ้สวัสดีครับพี่เจต ดีครับพี่ครับถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่
สวัสดีครับพี่
กับพี่ครับ <laughs> อ่าโอเค พอละ พี่พี่ครับพี่ลืมแว่นไหม เพื่อน เราดีมีใจเพื่อน ท่าน ดมผมฝากแว่นไว้มีรู้ใครลืมข้างบนโอ้ยเมามากเลยนะ โอ้แว่นใครลืมไว้ไม่รู้ โอเค
มึงจะตบกูมึงก็ตบเลย มึงไม่ต้องเกรงใจหรอก ต้องตบกูมึงก็ตบเลย
เฮ้ยโชคดีมีใจ
ตบด้วยความรัก
เออโอเค โอเคเพื่อน
ตบมึงก็ตบกูกูด้วยความรัก
โอเคเฮ้ยขับรถดีๆ
อันนี้อันนี้ไม่กิน
ได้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  โอเคโชคดีมีใจเดี๋ยวสวัสดีพี่เขาก่อน สวัสดีเพื่อนสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับเจอกัน
สองเดพล
พี่
ครับปส ถ่ายทอดสดไหมครับ
ฮะ
ถ่ายทอดสดไหมครับ